สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ วันนี้ลุงบุญจะพามาชม มะละกอครับ ซึ่งไม่ใช่มะละกอแลนด์นะครับ นี่ครับเป็นมะละกออีกพันธุ์หนึ่งครับ มาดูกันครับ อันนี้เรียกว่า มะละกอพันธุ์โกโก้ครับ ครับมาดูครับว่าเขาลักษณะเขาจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ นี่ครับ มะละกอพันธุ์โกโก้เนี่ยครับใบ ก้านใบของเขาเนี่ยครับจะเป็นสีน้ำตาลครับจะเป็นสีน้ำตาลไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ครับจะอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ นี่ครับ ก้านใบของเขาเนี่ยครับจะเป็นสีน้ำตาล อ่อนๆนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆซึ่งต่างกับพันธุ์แขกดำครับ แขกดำเนี่ยเขาจะเป็นสีขั้นน้ำตาลของเขาเนี่ยจะจะเข้มแต่ส่วนโกโก้เนี่ยเขาจะเป็น ก้านสีน้ำตาลอ่อนๆครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็น ต้น กระเทยนะครับเป็นต้นกระเทยนะครับต้นนี้เป็นต้นกระเทยซึ่งเป็นมะละกอพันธุ์ โกโก้ เป็นต้นกระเทยนะครับ ก้านของเขาก็ ยัง ไม่ยาวนักแต่ ลักษณะของก้านนะครับเขาจะเป็นก้านตรง เป็นตรงไม่เหมือนกับมะละกอฮอลแลนด์ซึ่งก็ของมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยจะจะตรงขึ้นมาแล้วก็จะโค้งขึ้นครับเป็นลักษณะแบบรูปเรือ แต่ของมะละกอโกโก้เนี่ยเขาจะตรงเลยครับ นี่ครับ ก็แนะนำเพื่อนๆดูกันครับนี่ครับ เรามาเรียนรู้กันครับ ชนิดพันธุ์ของมะละกอ มาดูครับนี่ของอ่า นี่ครับ เป็นของอ่ามะละกอต้นตัวเมียครับ ตอนนี้เป็นต้นตัวเมีย ของพันธุ์ฮอลแลนด์ครับนี่ครับ ลักษณะสีก้านของเขาก็จะ เขียวสดครับเขียวสด ต่างกับของอ่า มะ พันธุ์โกโก้นะครับ ซึ่งโกโก้เนี่ย เขาจะมี สีน้ำตาลนี่ครับถ้าเราเปรียบเทียบดูครับต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับต่างกันมากครับ ของโกโก้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนส่วนของฮอลแลนด์จะเป็นสีเขียวสดนะครับ นี่ครับความแตกต่างของมะละกอครับเรามาดูครับมาชมกันครับนี่ครับ นี่คือเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับเมื่อเป็นการวิธีการสังเกต พันธุ์มะละกอครับ นี่เป็นพันธุ์ โกโก้ครับ พันธุ์โกโก้ สีน้ำตาลอ่อน ส่วนฮอลแลนด์จะเป็นสีเขียวสดครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงบุญก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แนะนำเพื่อนๆวิธีการสังเกต ต้นมะละกอจากก้านเขาครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ลุงบุญจะได้ทำคลิป ดีๆเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ